วันนี้มาทริปของน้า มาทริปของน้าวันลบฮะก็ บ่อ40ไร่ บ่อ40ไร่ก็ นักตกปลาน่าจะรวม70ได้ไหม นะ
ฝั่งนู้นไม่มีใครไปเลยอะ
ทริปนี้สมุทรปราการนะเพื่อนๆสมุทรปราการ แบงค์ วันนี้ผมมากับน้องแบงค์ นะแบงค์นะแบงค์ เคยเจอกันทริปที่แล้ววันนี้ก็พากันมา ลุยทริปใหม่ เดี๋ยวลองดูนะฮะทริปสมุทรปราการ
ทีมงานทะเลแก๊งปาซิ่งไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงเสื้อเขียว
อ๋อนี่ทีมงานนั่นเลยเหรอ
ทะเลทีมงานทะเล
อ๋อ
ไปไหนอะนาเลอะแล้วไงทะเลแก๊งปาซิ่งไง
อ๋อ หลายทีมฮะวันนี้หลายทีมหลายทีมเดี๋ยวมาชมกัน
มีเหล้าด้วยมีหงด้วย
แก๊งปลาซิ่งนะครับ
เป็น
ครับ แก๊งปลาซิ่ง
ทีมงานแก๊ง
นี่แก๊ง
ครับ
ปาซิ่งมีขวดเหล้าด้วย
ปลาซิ่งนะครับ
ไม่เต็มทีมครับ
เต็มทีมเลยใช่ไหม
ไม่เต็มทีมครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ยังมี วันนี้มากับทีมณทูลเนี่ย ทางณทูลณสิงห์แสงคำณทูลปักหลัก จากผู้จัดการมาเป็นผู้ตกวันนี้ เนี่ยเจอกันหมดครบฮะณทูล
สวัสดีครับ
ณทง
สวัสดีครับ
ครับ
ต้นไม้นู่นน่ะเดี๋ยวผมตามไป
ครับผม ไปเดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวตามไป เอางูเหลือมปากก่อนตัว
เฮ้ย ตกปลาไม่หางู
ฮะ
ไปนู่น
ผมจะตายอยู่แล้ว
เออน่าตายมันตาย
โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเจอกันฮะ ติดตามชมครับผม ติดขยะเหรอ
เอา
เอาเฮ้ยไก่กันใกล้นี่นะ
อัดใจจ้อเลยปานิน
อะไรเอ้ย
เอาได้หมดไม่ใช่เหรอบ่อเนี้ย เอาแม่งเลย
เอาหมดอ่ะ
เขาบอกมียันกระโปรงหน่อยไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นไปแบงค์
ผู้แดงครับ เต็มปาก ปลาช่อนตัว500ครับ
โอ้โห อ้วนตับ
เป็นไงครับ
อ้วนตับอ้วนตับ
ยอดครับ ตอนนี้บึกบึกเลย
อ้วน
โอ้โห วันนี้อาจจะเมานิดๆนะครับแต่ก็ สุดยอดนะครับ นี่ครับ ไซโลเลย เช้าๆครับ เงินผู้แดง
โอเค
สุดยอดครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปนิ่งฮะ นี่สองคนละพี่เสงไปเดี๋ยวโอ้โห อันนี้ก็เป็นน้าใจเย็นเดี๋ยวสวิง อันนี้
สปอต
น้าป๊อตครับน้าป๊อตทีมงานของน้าสิงห์วันนี้ตามมาเจอกันใบหลิวฮะ
ปลา
โอ้อมมิดเลยครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
พี่สิงห์ใบหลิวเชื่อผม
ใกล้
จดปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยหน่อยปล่อยค่อยลงมาหน่อย
ย้อน
หย่อนลงมาหน่อยหย่อนลงมาหน่อยไซส์ใหญ่ตัวนี้ โอ้โหน้าป๊อตสุดยอด สุดยอดสุดยอดอันนี้ก็น้าอะไรนะ
คอแล้ว
อีกคนนึง น้าอะไรนะ น้าไก่กันน้าไก่ดูสีหน่อย
เขียวครับ
โอ้ทองเงินผู้เขียว โอ้โหตัวแต่ละตัว สุดยอด เลอะ อันนี้เงินผู้เขียว นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปนิ่งฮะแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึง
มีกระโดดดิ
ตักนะครับตักหน่อย
โอ้โหหลิวมันใช้ได้จริงๆเว้ย
พี่อันนี้พี่สิงห์ฮะพี่สิงห์
รู้ไหมเล่นกับใคร
พี่สิงห์เชื่อน้องสิอันนี้น้าสิงห์นะฮะน้าสิงห์มาดูน้าสิงห์อัดปลากันวันนี้
หลิวควิกครับ
ช้อนสวิงช้อนให้น้าสิงห์หน่อยเร็วสวิง
เดี๋ยวครับ
น้าสิงห์ใจเย็นแป๊บนึง
สวิงครับตอนนี้
เอาสวิงใหม่ก็ได้ของพี่เอาไม่ได้เอามาเหรอเอาสวิงมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเพิ่งพี่สิงห์เพิ่ง เบ็ดมันสามทางเบ็ดมันไม่นั่น ปลามันใหญ่ โอเค โอ้ย
ตัดหน้าก่อนนะครับตอนนี้
อันนี้ของน้องแบงค์ครับมาวิ่งมาตัดหน้าน้าสิงห์ก่อน
แต้มสองแล้วนะครับ
อันนี้เงินผู้แดง
ครับแต้มสองครับ
นี่น้าสิงห์ฮะ
แต้มแรกครับนะ หลิวควิก สีทอง ผู้เขียว
โอ้โหแต่ละตัวน้าสิงห์ผมขอภาพน้าสิงห์หน่อยนานๆไม่มีภาพน้าสิงห์วะ
มีลูกไก่ด้วย ลูกไก่ ตาม
น้าป๊อต ใจเย็นจะเพิ่งไปเยอะมาก
ดินเลย
น้าป๊อตตัวที่ไหนนี่
ตัวที่สองครับผม
อันนี้ก็เป็นเงินผู้เขียว
แย่งที่ผมมาเมื่อกี้
<laughs> ปาดหน้าปาดหน้า
ปาดหน้ากันเมื่อกี้
ปาดหน้า เงินผู้เขียว
ผู้เขียวทำงานแล้วครับผม
โอเค โอเคป๊อตนะเดี๋ยวถ่ายรูป
เรียกเหล้าขวด 2,000 3,000 ซื้อกันได้
อ่ะน้าป๊อตถือสวยสวยนะ โอเค
คงอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าเขามีคนตี ป่าหญ้า ฝั่งตอไม้
เอาไว้โดนเว้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว มาแล้วครับผมเจ้าของ ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกนะครับทีนี้ กุมอยู่นานนะครับ
เกือบบ้าแล้วอ่ะ ค่าเขาล่อไป2-3แล้ว
แบงค์พี่ขอสวิงหน่อยแบงค์ ไปกินเหมือนไม่รู้อ่ะ
แจ๋วรอดแห้วครับ
รอดแห้วแล้วครับผม
ตัวแรกผมเพื่อน นี่สวิงนี่ไม่ค่อยตั้นเลยว่ะ
ตัวสองครับ
เดี๋ยวเพิ่งอาหลุดเดินอ้อมมาด้านนี้ครับต้องเดินอ้อมมาด้านนี้ มีคีย์ไหมฮะ
คิมอยู่นู่นที่แบงค์ ตัวสองครับเดี๋ยวควิก
นี่คลิปอยู่นี่ครับ แบงค์ขอคลิปนะ ก็ เช้าสีเงิน หลักๆเหมือนเดิมฮะ ที่ตัวแรกของผมฮะ ครับ ตัวแรก นาแบงค์ก็ไป3นาสิงห์ไป2นาฟอสไป3ผมเพิ่ง1โอเคฮะเดี๋ยวหาต่อ ครับ ยกมาเลยตัวเล็ก ระวังคันระวังคันระวังคัน ก็ดีจะเป็น
อะไรเนี่ยมาแต่ก่อนเพื่อนเลย3ตัว
อันนี้ทีมงานของในกลุ่มของน้าแบงค์สมุทรปราการน้าอะไรครับเนี่ย
ไก่ครับ
น้าไก่ ก็ตอนนี้เป็น
ตัว3
ตัวที่3แล้ว
อยู่คลิกพุ่งเงิน
โอเคเยี่ยมเลยครับน้าไก่ โอ้โหพี่สิงห์กำลัง มีออกมีเถียงด้วย
โอ้โหตัวนี้ ยัง
มีเถียงมีเถียงมีเถียง
เงียบเลย หัวใหญ่ตัวนี้หัวใหญ่
ใช้ได้ โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
นี่
มาแล้วครับ
น้องแบงค์น้องแบงค์อันนี้พี่สิงห์ก่อนเอาพี่สิงห์ก่อน
นี่ที่ตักเลย
อันนี้พี่สิงห์ตัวที่สองนะฮะ
ตัวนี้ผอมไปนิดหนึ่ง
ขอไปนิดนึง
ครับขอที่ตักหน่อย
นี่นะฮะ ครับตัวที่สองพี่สิงห์
ครับผม
โอเคครับอันนี้
ไม่กลัวกลัวคันหัก
แบงค์ตัวที่สาม
สามแล้วครับ
โอเคยอดเยี่ยม
เห็นไหม
แบงค์ระวังคันเฮ้ยจับคันโอ้โห
ระวังคันหักครับ เอาติดอีกแล้ว
แม่งแดกกระชังอ่ะแดก
กัดอีกแล้ว
โคตรเหรอ
ไม่มัน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงใจเย็น ว่าย
นี่ก็กินเงิ
กินลึกด้วยเลย
นผู้แดง วันนี้น้องแบงค์กำลัง แฮงอยู่นะครับเมื่อคืนซัดไปเยอะ วันนี้มาอาการให้แฮงกดไป3แล้ว
เลิกตี 5นะครับเลิกกินเหล้า
<laughs>
แต่ตกปลานี่3 แต้มนะครับ
นิสัย
เช้าเช้าครับ ฝากถึงนานุด้วยนะครับ พลาดแล้ว
เดี๋ยวนุกไม่ว่างติดงาน เดี๋ยวหาต่อ
อย่างนี้ต้องเอาค่าที่ภูไม่ได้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 
พอไม่ค่อยกินเจอสีเงิน
จริงๆแล้วแต่มันผ่านหน้าจริงๆอ่ะวันนี้
เจอสีเงิน
น้าป๊อต น้าป๊อตฮะน้าป๊อตน้าป๊อตตัวที่3สุดยอด
เฮ้ยมันตีสีเงินอีกแล้วเฮ้ยมันเปลี่ยนอีกแล้ว
เฮ้ยน้าป๊อตซื้อไปตัวเดียวไม่ใช่เหรอหรือซื้อสอง
ซื้อ2-3 ตัวครับ
ซื้อ3ตัวเหรอ
ขาดไปแล้วตัวหนึ่งครับ
อ
ขาดไปตัวบ่อนู่นนะใครเรียกผมอะ
๋อ คุ้มแล้วนะป๊อต
พันเลยทีนี้โอ้โหพัน
ไม่เป็นไรนะป๊อตตัวที่3รายงานด้วยครับ
ตัวที่3ครับผมใบหลิวครับสีเงิน
ไปดิวอะไรครับ
ใบหลิว ควิกสีเงินครับผม
<laughs> ใช้ตั้งนานยังไม่รู้จักชื่อ
เอาวะ เดี๋ยวถ้าไม่กินนะมึงไอ้ป๊อต
โอ้โหติด
ฮะ เอามีตังค์ซื้อเนาะไม่ได้
สวยๆครับ สี่ครับ ยอด
ก็วันนี้บอก40ไร่
ครับผม10 ไร่
น้ำลึกก็ประมาณเมตรหนึ่งเมตร 50 แต่กลางๆเนี่ยมันจะตื้นนะเพื่อนๆตีเนี่ยปุ๊บมัน
เมตรกว่า
จะถึง
ขึ้นโคกขึ้นโคกหลังเต่าบอจะเป็นหลังเต่า
มันจะขึ้นโคก นะฮะก็เดี๋ยวก็วันนี้ขอบคุณนะวรบด้วยที่จัดทริปแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะฮะที่จะ
ก็ยัง
ตกช่อนบุฟเฟ่สมุทรปราการนะฮะทางสมุทรปราการก็หน้าเฟซ
ครับหน้าเฟซได้ครับหน้าเฟซวันลบกุลดิลกครับ
ชื่ อ วันลบนะวันลบคุณดิดก
ครับใช่ใช่ใช่หน้าเฟซครับติดตามหน้าเฟซได้ครับสวัสดีครับ
นะฮะคุณนะฮะ ก็ ไว้ติดตามกันนะครับ หากันต่อ นี่ โอ้ไม่ได้ภาพโดดอ่ะ โดดสวยด้วย
ไม่ได้ดักไว้ใช่ไหม ช่องไหน
นี่ฮะ นี่ <laughs> พี่ธงช้อนให้ขอบคุณนะครับ ตัวที่สอง
เฮ้ยเขาคิดตังค์
พี่ตังเหรอ
คิดตังค่าช้อน
ปลาที่นี่อ้วนมากครับ อ้วนคลิปนี้ก็อ้วนก็มาพร้อมทีมงานของนสิงห์แสงคำกับนทุนปักหลักนธง ตัวที่สองตัวนี้จะเป็นทองภูขาวนะใบหลิวตัวนี้เป็นใบหลิว ตัวที่สองอะเพื่อนๆได้ไปคนละสี่แล้วแต่ผมเพิ่งตามสองโอเค ใบหลิวควิกครับ เดี๋ยวหาต่อเร่งก่อนเดี๋ยวไม่ทันเขา
ต้องจังแรงอ่ะ
เย้หลุดพอดีเลย เหนียว นะทวี
กินข้าวยัง
ตรงนี้กินข้าวเหนียวใช่ไหม
กินข้าวเหนียวครับ
โอ้ยเนี่ยตัวหวิงเนี่ยมันชอบพันไง
ฮะ
ตะหลิงเอ็นด้วย
พันง่าย
กำลังจะหลับเลยเมื่อกี้
กำลังจะขับเหรอนั่งก่อนดิ เดี๋ยวค่อยแก้
ฮะ
เงินสีทองทองภูเขา 11 โมงฮะตอนนี้ 11 โมงตัวที่3ทองภูเขาเบดิวควิก
ต่อให้ก่อนนะเอาเลยไม่ไหว
อ๋อ คอยเช็คมัน ไปไหน น้าอะไรครับเนี่ย
นุครับ
อนุ
ครับ
อ๋อ อนุเนี่ย ขอโชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย
ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง
อ๋อได้ปลาช่อนตัวแล้ว
ได้แล้วครับเห็นหน้าแล้ว
โอเค เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเอ้ยวันนี้หมานได้ปลานิลนะเนี่ย
สี่แล้วครับ
สี่
บอกแล้วว่าปลานิลมันนำร่องมา
อ๋อ โอเคโอเคเยี่ยม ค่อยอ่านค่อยอ่าน เรื่องนี้เดินมานี่เฮ้ย พอดีแล้วมานี่มานี่ยกได้ป่ะ
ปลานิลกินอีกแล้ว
วันนี้อีกแล้ว
อุลหมานคักหมานคักแท
โชว์หน้ากล้องหน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อย้โชว์หน้ากล้องหน่อย
ปลานิลเนี่ยกระได
โชว์หน้ากล้องหน่อย
นี่ครับ ปลานิลตัวที่5
มาต้องไปหาตัวกลับบ้าน นั่นน่ะของใหญ่แล้วตอนนี้ช่อนชัวร์มานี่เดินนั่นนี่นี่ไงของใหญ่
จริงอ่ะ
จริงไอ้ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปช้อนได้ปะช้อนไปช้อน
ปล่อยให้เด็กมันแสดงมั้ง
ไปช้อนไปช้อน
นี่จะหาว่าโอ้โห
นานุ
โอ้อย่าพูดดีกว่า
พอใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย ล่ะผมแล้วห่วงแทนเลย เนี่ยนานุ ทีมงานของนสิงห์เป็นอันนี้นานุ
นี่ครับใบเหลียวควิก ช่อนตัวที่2ครับ
โอ้ไซโลตัวนี้ โอเค ตามที่อะไรนะครับ
แต้มที่4ครับผมใบหลิวควิกครับผม
นะ มีช่วงบ่ายสอง
บ่ายสองถูกต้องครับ
โอ้โหดู โลอัพเลย ใหญ่จริงบ่อนี้ โอเคครับ
ถูกสุดยอดครับบ่อนี้
นปอน ใบหลิวควิกสีเงิน
ครับผม ใบหลิวควิกสีเงินครับผม
โอเคอะไรถ่ายภาพนิ่งมา ภาพนิ่งมา เดี๋ยวผมไปเอารถมารอด้วย
งานครับปิดงาน
โอ้ยช่อน เดี๋ยว ยกลากเลยลากเลยเฮ้ยเดี๋ยวหลุดโอ้โห มันหลุดไปเกี่ยวหลังมันหลุดไปเกี่ยวหลังเลยแล้วเข้าโอ้ยคนมันเฮงว่ะ หลุดไปเกี่ยวหลังเฉยเลย เดี๋ยวนาโน
สุดยอด จะตามไม่ขาด
โอ้ย
นี่ครับ
หลุดปากไปเกี่ยวหลัง
เต็มหลังครับ
คนจะเฮง
ผลงานใบหลิวคลิปครับหมด7แต้มครับ
สุดยอด
สุดยอดมากครับ ครับ
วันนี้นะครับหมดเวลา ตกทริปของน้าติงแล้วนะครับ กับผลงานใบหลิวควิกครับ9ตัวไซส์โลเลยครับ ไซส์ใหญ่มาก ครับผมสุดยอดเลยครับ
น้ำไม่มีแล้ว
โอ้โห
เอามาได้รวบรวม
อ้าวขาล่มของใครอีกอะ ใครลืมนะ
เออขาล่มเขา ขาล่มนะนุ
โอเคอ้าว
40 กว่า
โอ้โหนี่ช่อนยักษ์เลย
ใช่ วันนี้มางาน ของพี่ติ่งนะฮะอยู่ บางปู ช่วงก่อนถึง คลองด่าน วันนี้ก็โอเคนะฮะลูกค้า happy ทุกคน ก็มาสนุกวันนี้มาสนุกกับใบเล็กพริกเหมือนเดิมนะของนานิวัฒน์ นานิวัฒน์ กล่าวปิดงาน
<laughs> ก็วันนี้สนุกมากครับทริป ที่บางปู นะครับจัดโดยณติ่งนะณวันลบกุลดิษฐ์นะฮะ
ใช่
วันนี้ผมก็มากับณสิงห์ทีมงานของณสิงห์
ปักหลักครับ
แสงคำกับณทุนปักหลักวันนี้จากผู้จัด ก็มาเป็นผู้ตกมั่งอะไรเปลี่ยนบรรยากาศมั่งแต่ว่าบรรยากาศวันนี้มันมีแต่ไซส์ยักษ์ๆ
ใช่ใช่
<laughs> ปลาช่อนยักษ์เลยวันนี้โอ้โหสุดยอดเลย เนาะ
ใช่
กินกระจาย
กินหมดเลยก็ดีไปหลิว
กินกระจาย
สนุกมากกินกระจายเลยวันนี้ถือว่าเป็นทริปที่สนุกสุดๆเลยฮะ ก็นะฮะเพื่อนๆที่สนใจบุฟเฟ่ก็ติดตามได้ที่หน้าเฟซของน้าวันลบกุลดิษฐ์แล้วก็น้าสิงห์แสงคำแล้วก็น้าทุนปักหลักนะฮะ น้าเขาจะจัดทริปอย่างนี้กันเรื่อยๆเพื่อนๆที่สนใจก็มาติดตามดูนะครับสำหรับ
เรื่องเหยื่อใบหลิวพริกฮะถ้ามีติดกระเป๋า ไม่พลาดนะไม่พลาดไม่พลาด
ลุงจะซื้อให้หนูอยู่ใช่ไหม
เออ
เขาบอกรอวันที่ 1อยู่ไง
รอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน รางวัลที่หนึ่ง
เมื่อเช้าน้ำเดือดเลยเมื่อเช้าน้ำเดือดโอ้โหไม่หลิวน้ำเดือดเลยเมื่อเช้า
ใช่ใช่ ใบหลิวน้ำเดือดนะฮะ
โอเคครับ
แต่ช่วงบ่ายนี่ก็ต้องขอโทษทีเพราะว่ามันบ่อมันกว้างแล้วปลามันหนีออกไปไกล
เป็น กระดี ต้องใช้กระดี
ต้องกระดี
ต้องกระดีฮะ
นะฮะกระดีเป็นหลัก
ก็มีไว้ติดไว้ไม่เสียหายครับ
ครับ
ตกเส้น2อย่าง3อย่างก็มีปลายางกระดีใบหลิวโอ้มันแน่นอนสำหรับบุฟเฟ่ก็ทริปนี้จบแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีคร
ครับผม ฝากด้วยครับสวัสดีคัรับ
บ